มี
เอาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Buncha Pathita นะคะ นี่นะคะเป็นในช่วงหน้าร้อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดละสมนะคะวันนี้ครูโซ่ก็มาเพ้นผนังกับนักเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนมาช่วยนะ จริงๆผนังนี้ครูรับผิดชอบนะคะ ก็ให้นักเรียนสองคนมาช่วย เป็นนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ เป็นน้องนิวกับน้องพีโน่นะคะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
อ้าวแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ <laughs> อ่าแนะนำให้หน่อยโซ่
อ่า นี่นะคะ ตัวผอมๆนะ เสื้อฟ้านะคะ ก็เป็นน้องปีโน่นะคะ อยู่ป ห้า นะ เป็นนักเรียนประจำชั้นของครูโซ่นะคะ แล้วก็เสื้อสีส้มนะคะ ก็เป็นน้องนิวนะคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นป ห้า เหมือนกัน
ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้เงียบ
อ้าว
อ้าว
<laughs> ทักทายหน่อยโอเค อันนี้ทำได้อยู่ครับทำอะไรอยู่
ก็นี่ก็เป็นการลงสี
อันนี้ขั้นตอนอะไรขั้นตอนอะไร
คือนี่เป็นขั้นตอนการลงสีแล้วนะคะ นี่เป็นการทำกรอบนะ
ครับ
ก็คือเราก็ใช้เทปมาแปะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ โดยที่ ไอ้เทปที่เราแปะเนี่ยพอดี มันเป็นเทปเป็นมีสี มันก็เลยทำให้เลอะนิดนึง ก็เลยต้องเอาสีขาวมาแต้มนะคะ
อืม
แล้วครูก็มีหน้าที่มาเก็บรายละเอียดเนาะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยมาช่วยแต้มให้มันสะอาดแล้วนะคะ ก็จะเป็นกรอบเนาะ เป็นผ้ามีต้นแบบนะคะ ก็ ต้นแบบตอนแรกมันจะเป็นนกเงือกที่สติกเกอร์สัดส่วนอาจจะผิดนิดนึง ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เป็น นกที่สัดส่วนถูกต้องนะคะ นี่เป็นเป็นนกเงือกนกกระหังนะคะ ก็ สัดส่วนที่เราว่านี่จะใกล้เคียงกับของจริง เนื่องจากนกชนิดเป็นนกขนาดใหญ่ นะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าตัวผู้กับตัวเมียจะมีความแตกต่างกันนะคะ ในในภาพนี้ การการวาดนี่ต้องวาดหลายชั้นอยู่เหมือนกัน ก็ต้องมีการรองพื้น ส่วน อันนี้เป็นขั้นตอน
อืม
อันนี้คือตัวนี้คือค่อนข้างเสร็จแล้ว ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนตัวนั้นยังเหลือรายละเอียดการเก็บขน การใส่แสงเงานะคะ ยังคงเหลือแสงเงาอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่มันร้อนนะ ก็จะเก็บเป็นส่วนสุดท้ายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในขณะที่ยังไม่แห้ง วิธีการใช้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การลงสีจะลงได้สองแบบ ถ้าลงพื้นอย่างดี เราจะลงแบบบางๆเหมือนสีน้ำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้หนักแน่น ก็จะลงเหมือนสีอะคริลิกแบบช่างเขียน แล้วก็สีโปสเตอร์นะคะ วิธีใช้จะคล้ายๆกับสีโปสเตอร์เลย แต่การเกลี่ยเนี่ยถ้าช้าเกินไปสีจะแห้งก็เกลี่ยไม่ได้ ดังนั้นเราจะเขียนเป็นชั้นแบบเดียวกับสีอะคริลิกค่ะ
ต้องผสมน้ำไหมครับ
ผสมน้ำค่ะ สีโปสเตอร์เป็นสีผสมน้ำนะคะ ไม่ได้เอ่อผสมพวกน้ำมันทินเนอร์ หรือว่าน้ำมันสน หรือว่าน้ำมันลินสีด นะคะ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเราอาจจะแนะนำสีชนิดอื่น แต่นี้เราเป็นสีทาบ้านนะคะ ทาภายนอก
พู่กันล่ะครับพู่กันใช้อะไร
พู่กันนี้ใช้พู่กันแบนหรือพู่กันกลมก็ได้แล้วแต่ความถนัดของผู้ว่า
ขอดูหน่อยครับขอดู
ให้เป็นพู่กันแบนนะ ที่เราใช้ ข้อดีของพู่กันแบนคือกินพื้นที่ได้กว้าง
พู่กันแบน
หืม ถ้ากว้างมันต้องเท่าแปลงเลย อ่ากว้างแม่
อืมนะคะ ก็หน้ากว้างก็จะแล้วแต่ เบอร์นะคะ ก็จะมีเบอร์เล็กไปเบอร์สิบต้นๆไปถึงเบอร์ยี่สิบสี่เป็นเบอร์ที่ใหญ่สุด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้แปรงทาสีนะคะ ถ้าพื้นที่ใหญ่มากๆเราก็จะเปลี่ยนเป็นแปรงทาสีนะคะ ก็จะแตกต่างกัน การซับสีก็จะต่างกัน อย่างเช่นพู่กันเนี้ยการซับสีเนี่ยจะไม่มากเกินไป แต่ถ้าเป็นแปรงปุ๊บการ
ก็จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ